พี่น้องครับ โปรดฟังให้ดีต่อไปนี้เพื่อจะได้เป็นวิชาแล้วก็เป็นความรู้ติดตัวไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับวันอาราฟะห์แล้วก็วันอีดิลอัฎฮานะครับ ในกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์อิษนาอัชรชะฮรัน นี่จากอัลกุรอานก็คือ1ปีมี12เดือนอยู่ในบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่า12เดือนนั้น ไม่ใช่มกรากุมภาไม่ใช่ January February ไม่ใช่ มุฮัรรอม นี่เริ่มจากมุฮัรรอม แล้วก็ เรื่อยไปรอบีอุลอาวลรอบีอุลซานีจุมาดุลอาวลจุมาดุลซามุฮัรรอมซอฟัรรอบีอุลอาวลรอบีอุลซานีจุมาดุลอาวลจุมาดุลซานีรอญับชะบานรอมฎอน ซุลกออิดะห์ซุลฮิจญะห์รอมฎอนและก็ชะวาลซุลกออิดะห์ซุลฮิจญะห์12เดือนอินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์อิษนาอัชรชะฮรัน12เดือนหมายถึงเดือน อิสลาม เดือนที่อยู่ในปฏิทินอาหรับนะครับอันนี้จำไว้ และ การที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้เราทำอิบาดะห์เช่นละหมาดหรือถือบวชอะไรก็แล้วแต่จะมีวันและก็มีเวลา วันไหนเดือนไหน ที่จะให้ทำอิบาดะห์ ก็จะระบุไว้ในตัวบทในกฎหมาย แล้วก็วิธีการที่จะ กำหนด วิธีการที่จะปฏิบัติ ก็ได้มาจากรอซูลุลลอฮ์ก็คือสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเราได้ว่า ในรอบปีเดือนต่างๆเป็นเดือนของปฏิทินแล้ว ก็ <coughs> มาถึงวันนี้ วันนี้คือวันที่10อัลอาชิรมินซิลฮิจญะห์เป็นวันอีดิลอัฎฮัลมุบารัก เป็นอีดิลอัฎฮาอันนี้รู้แล้ว ความสำคัญ จะเริ่มตั้งแต่อัตตาเสียก็คือวันอาราฟะห์วันที่10คือวัน อีดิลอัฎฮาและอีก3วัน อีก3วัน เรียกว่า วัน มีนา คำว่าวันมีนาหมายความว่าฮุจญาตจะได้มากันที่มีนาแล้วก็ได้มาบีตหรือการ ค้างแรมที่มีนา นะครับตกลงที่สำคัญที่สุด5วันตาเซีย วันที่9อาชิรวันที่10คือวันฮะยีและอีก3วัน คือวันตัชรีก ทั้งหมดรวม5วันเนี่ย เรียกว่าอีด นะครับในศาสนาเรียกว่าอีดก็คือวันสำคัญของเรา เยามุอาราฟะ วะเยามุนนะฮริ วะอายามุมีนาอีดุนาอะฮลิลอิสลาม รอซูลุลลอฮ์ ได้บอกเอาไว้ วันอาราฟะห์ก็ดี วัน อันนะฮัรก็คือวันฮารีรายอวันนี้ก็ดี วะอายามุมินาและอีก3วันที่มินานั้นอีดูนาเป็นอีดของพวกเราพวกเราคือใครอะฮลิลอิสลาม คือชาวที่นับถืออิสลาม5วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้น จะกำหนดโดยใครครับ จะกำหนดโดยใคร5วันนี้ตรงนี้ต้องจำไว้นะครับ นั่นก็คือว่า อาราฟะห์มันมีอยู่ที่เดียว แล้วก็มีนัส จากมีหลักฐานจากคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าเซามุยามุอาราฟะห์ ให้ถือบวช ในวันอาราฟะห์ อาราฟะห์อยู่ที่ไหนเราก็รู้แล้ว รู้ได้ไหมรู้ได้ ครับตอนนี้รู้ได้สบายเขาทำอะไรเขาประกาศอะไรมันไปทั่วโลกแล้วสะดวกสบายแล้วเพราะฉะนั้น วัน อาราฟะห์ ก็เป็นวัน อัสซา มยามุอาราฟะห์ให้เราถือศีลอดก็คือเมื่อวานนี้ วะยามุนนะฮรีวันนี้เป็นวันทำกุรบานเริ่มต้น วะอายามุมินาและวันมินาอีก3วันนี้ อีดูนาอะฮลิอิสลามเป็นอีดของเราอีก3วันก็เป็นวันเชือดแล้วก็วันตักบีร เพราะฉะนั้นก็ ทราบแล้วนะครับหลักฐานจากอัลกุรอานปีนั้นเป็นปีของปฏิทินอิสลามอยู่ในอัลกุรอาน2 5วันเป็นวันอีดของเรา นะครับ ทีนี้ ประเด็นที่อยากจะฝากกับท่านพี่น้องก็คือว่าเราไปตามซาอุหรือ เรามาดูของเราเองไม่ได้หรือ พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบัญญัติเอาไว้ แล้วก็ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ โลกเนี่ยนะครับ หมุนรอบตัวเอง ดูวันหนึ่งเนี่ย1วันเนี่ย24ชั่วโมง นะครับ1วันเนี่ย24ชั่วโมงอันนี้ทุกคนรู้แล้ว เรากับมักกะ ห่างกันอัลฟารกบัยนะนาวบัยนะมักกะอัรบะซาอัต มี4ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เรา7โมงสมมติเรา7โมงถอยหลังไป4โมง4ชั่วโมง ซาอุ ยังประมาณตี 3นะครับประมาณตี 3ตกลงว่าเราก่อนใช่ไหม เราก่อน เอ๊ะ แล้วเราก่อนเราจะละหมาดก่อน มักกะได้เหรอเราจะถือบวชก่อนมักกะได้เหรอ พี่น้องจำไว้ให้ดี การกำหนดวันให้ดูเดือน นะให้ดูเดือนก็จะกำหนดวัน แล้วก็จะเป็นเดือนไหนก็ว่าไป ส่วนอิบาดะห์ที่ทำไม่ว่าจะละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือบวชเนี่ย ให้ถือตาม ตะวัน ที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเอาไว้อย่างเช่นละหมาดซุบฮี เอาเราบอกว่าตีห้า หรือละหมาดจุมอะห์ เที่ยงครึ่ง เราว่างั้น ใช่ไหมฮะ แล้วเราทำเนี่ยเราทำก่อนเขาไหม กรรมการเนี่ยทำก่อน เอ๊ะผิดสิ อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้ตามเวลา ของประเทศอื่นเพราะอัลลอฮ์ได้ทำไว้แล้ว ว่าดวงอาทิตย์มันโคจรมาถึงเวลาที่กำหนดซูโบเราก็ทำซูโบของเราเฮ้ยที่โน่นยังไม่ได้ซูโบเลยเขาไม่ได้บอกให้ตามที่โน่น ตามหลักฐาน ว่าฟะญัรตีเท่าไหร่ ถ้าฟะญัรตีห้า ท่านถึงตีห้าเมื่อไหร่ทำ ละหมาดวันศุกร์บ่ายโมงถึงเวลาบ่ายโมงของเราทำ เฮ้ยมักกะยังไม่ได้เลยบ่ายโมงของเรามักกะเพิ่งจะ9 โมง ไม่ใช่ฮะไม่ได้เกี่ยว จำไว้นะครับไม่ได้เกี่ยว4 ชั่วโมงต่างกันอันนั้นเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงทำไว้ไม่ใช่คนอื่นทำ ไม่ใช่คนอื่นทำอัลลอฮ์ทำไว้ให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการ แตกต่างนะครับระหว่างประเทศแต่ประเทศสถานที่ต่อสถานที่เป็นเรื่องนะแต่ว่าวันนะวันเดียวกันเพราะได้เรียนให้พี่น้องทราบแล้วนะครับโลกทั้งโลกเนี่ย24 ชั่วโมง นะครับจะบอกว่ามักกะกับเราคนละวันไม่ใช่แล้ว ผิดแล้ว นะครับ หรือแม้เราจำไว้นะครับโลกนี้24 ชั่วโมง ทั้งวันนั้นโลกนี้วันมีวันเดียวกัน ถ้าวันอาราฟาคือวันเดียวกันเพราะโลกนี้ไม่มี25 26 27 28 ชั่วโมงมันมี24 ชั่วโมงประเดี๋ยวเวลามันก็มาถึงเราก่อนเดี๋ยวก็ไปถึงเขาจากเขาแล้วก็เดี๋ยวก็ไปถึงยุโรปนะฮะตามโคจรมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น การที่เราปฏิบัติวันนี้ และเมื่อวานนี้ แล้วก็จะปฏิบัติอีก3 วันเนี่ยเป็นอีดของเราตามหลักฐานและเราก็สื่อ กับ ต้นตอก็คือ วันอาราฟาเนี่ยเรารู้วันไหนวันไหน นะครับเพียงแต่ว่า เรื่องเวลามันต่างกันอันนั้นก็เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราถือศีลอดวันอาราฟาชอบด้วยคำของท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วก็ละหมาดวันนี้ชอบด้วยหลักการของอัลลอฮ์และอีก3 วันที่เราจะสามารถทำกุรบานได้ก็ให้ทำกุรบานอายามุมินาเพราะฉะนั้น5 วันก็คือวันอาราฟะห์วันอีดและวันตัชรีกเขาเรียกวันตัชรีก3 วัน5 วันเนี้ย เป็นอีดไอดุนาอะฮลิลอิสลาม เป็นอีดของเราชาวอิสลาม นั่นรอซูลุลลอฮ์ประกาศเอาไว้เพราะนั้นเราทำนี่ถูกต้องตรงเป้งทีเดียวเอ๊ะแล้วทำไมคนอื่นไม่เข้าใจเลย ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันท่านบ่งบอกเอาไว้ว่า อินนัลลอฮะ มันยูริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน มันยูริดิลลาฮุค็อยรอนผู้ใดที่อัลลอฮ์ประสงค์จะให้ความดีกับเขายุฟักกิฮุฟิดดีน จะพระองค์จะบันดาลให้เขาเข้าใจ ในศาสนา เพราะเรื่องเข้าใจเนี่ยมันไม่ได้มีทุกคน ทีนี้ คนที่ไม่ได้มีการศึกษาก็ ไปศึกษาจากผู้ที่รู้แล้วเราก็ปฏิบัติตามอันนั้นถูกต้อง ถ้ารู้แล้วไม่ปฏิบัติหรือรู้ไม่จริงเราก็ต้องไอ้นั่นแล้วต้องถอนตัวออกเพราะอะไรครับ ในกุรอานเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอะลัยกุมอัมฟุสกุมโอ้ผู้มีอีมานทั้งหลาย จงรับผิดชอบตัวของท่านเองอะลัยกุมอัมฟุสกุมลายะดุรุกุมมันดอลละอิซาตะไดตุคนที่ดอลาลามันดอลาลาไปไม่มีผลกระทบกับเรากับที่อยู่ในฮิดายะห์แต่ประการใด ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะลัยกุมอัมฟุสกุมลายะดุรุกุมมันดอลละอิซาตะไดตุมโอ้ผู้มีอีมานทั้งหลายจงรับผิดชอบตัวของท่านเอง คนที่ดอลาละจะไม่มีผลกระทบกับเราเลยแม้แต่น้อยงั้นตัวใครตัวมันใครจะเพิ่งจะถือบวชวันนี้เพราะเป็นวันที่9และพรุ่งนี้เป็นวันที่10อันนั้นไม่ชอบด้วยไม่มีตัวบทไม่มีข้อเท็จจริงแม้แต่น้อยนะครับอันนั้นขอทวนกลับอีกครั้งหนึ่งว่า1ปีมี12เดือนอยู่ในกุรอาน และ วัน5วันด้วยกันตั้งแต่วันที่9เดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นเดือนที่12เนี่ยเดือนซุลฮิจญะห์มีวันสำคัญที่เป็นอีดของเรา5วัน1วันอาราฟะห์เราถือบวช2วันอีดิลอัฎฮาวันนี้วันนะฮรีวันเริ่มวันกุรบานนะครับคือว่าเราอีดเราถือบวชเราถือบวชเมื่อวานนี้และวันนี้เราก็มาละหมาดและอีก3วันก็คือ อายามุตตัชรีกอายามุตตัชรีกวันตัชรีกมีอยู่3วันเพราะฉะนั้น5วัน ยังเป็นความสำคัญของอะห์ลิลอิสลามผู้ที่นับถืออิสลามเราได้ฟังได้ยินนี้แล้วเราชื่นใจ เรา ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ ได้ทรงบันดาลไว้ใจให้พวกเรา ได้เห็นความจริงแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติอย่างแท้จริงความดีอันนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดรักษาให้อยู่กับตัวเราตลอดไปและขอพระองค์ได้ บันดาลให้สิ่งเหล่านี้นะครับให้กับเราเนี่ยได้ส่งต่อความรู้อันเนี้ยได้ส่งต่อกับบรรดาลูกหลานเหลนหลนและผู้พี่น้องของเรานะครับปู่ย่าตายายของเราด้วยนะครับก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง12 เดือนอยู่ในกุรอาน5 วันอยู่ในหะดีษและก็วันอาราฟะห์สามารถ สื่อกันได้แล้วก็การที่เราทั้งหลาย เป็นชาวอิสลามเนี่ยอยู่ในหะดีษที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีมาประกาศแล้วรับรองแล้วตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุม อัศซิยามวัลกิยามวะอะลา อิตอามอัยยาม อัตตัชรีก